เมื่อตัวกับใจห่าง
สนับสนุนรายการโดย ปตท.
ต้องเริ่มจากพลิกใจให้พอเพียง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ One Day with CEO ค่ะ วันนี้แนนพาคุณผู้ชมมาที่บริเวณสุขุมวิทซอย สาม ค่ะ พามาที่ร้านสีม่วงแห่งนี้แหละค่ะ Hapa Spa and Salon นะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกับคุณจิตรดา ดำรัสธรรม ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ค่ะ Hapa Spa and Salon นะคะ มีความโดดเด่นอยู่หลายอย่างค่ะ ทั้งรูปแบบการตกแต่งนะคะ รวมถึงมีโปรแกรมอโรมาเยอะแยะมากมาย และยังมีซาลอนทำสวย เรียกว่ามาที่นี่ออกไปแล้วก็สวยแบบครบวงจรได้เลยค่ะ จุดเด่นของที่นี่นะคะ นอกจากเรื่องของธุรกิจแล้ว จุดเด่นของคุณจิตรดาดำรัสธรรมเอง ก็เป็นคนที่มีแนวคิดแล้วก็ชีวิตที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะ วันนี้จะมาเจาะลึกทั้งสองส่วนนะคะ ทั้งฮาปาสปาแล้วก็ตัวเจ้าของธุรกิจด้วยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ค่ะไปพบกับเรื่องราวของสกู๊ปกันก่อนค่ะ เราเก็บสกู๊ปเรื่องความสวยความงามมาฝากกันสำหรับแดนนะคะ ไปรอด้านในกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ สปานั้นเป็นรากศัพท์มาจากภาษาละติน Slasper Aqua หมายถึง Health Through Water การมีสุขภาพดีด้วยน้ำ หรือการใช้น้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญในการบำบัดรักษาสุขภาพ สปานั้นถือเป็นการบำบัดร่างกายไปพร้อมกับการผ่อนคลายจิตใจไปในตัวด้วย เพราะว่าการทำสปาจะช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายและสบายตัว ลดความเครียด ช่วยคลายกล้ามเนื้อ ทั้งร่างกายและใบหน้า ฟื้นฟูสภาพผิว ชะลอการเกิดริ้วรอย ช่วยลดอาการปวดเมื่อย ขับสารพิษออกจากร่างกาย มันก็คงจะไม่แปลกจริงไหมครับ ที่หลายๆคนจะชอบเข้าสปาเพื่อไปผ่อนคลายกัน สปานั้นก็มีอยู่หลายแบบเลยทีเดียวครับ อาทิเช่น สปาตะวันตก ก็คือสถานบริการทางสุขภาพที่ใช้น้ำเป็นหลัก โดยมีมาตรฐานการให้บริการตามแบบประเทศตะวันตก เช่น การใช้อ่างน้ำวน การนวดแบบตะวันตกประเทศต่างๆ มีการออกกำลังกายโดยอาศัยเครื่องมือ ส่วนสปาตะวันออกเป็นสถานบริการทางสุขภาพที่ใช้น้ำเป็นหลัก มีมาตรฐานการให้บริการแบบเดียวกับประเทศตะวันตก แต่มีการประยุกต์ภูมิปัญญาทางตะวันออก เช่นภูมิปัญญาไทย เข้าไปสู่สถานบริการ และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาที่ฮาปาสปา กับความโดดเด่นในการนำอารยธรรมตะวันออกสู่ตะวันตก จะเป็นอย่างไรนั้น วันนี้เรามีคำตอบมาให้ครับ